สวัสดีครับผมอาร์คนะครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คนนะครับ ว่าวาเลนไทน์ไปทำอะไรบ้างโดยโอเคไปตามกันมาเลยครับ โอเคเจอเหยื่อของเราแล้วครับ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ วาเลนไทน์ ไปเที่ยวไหนบ้างครับ ได้ไปที่ไหนไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีที่เที่ยวเลยครับเพราะไม่มีคู่ครับ What the fuck? กูต้องทำอะไรต่อ
<laughs> เหยื่อของเราได้ทำการวิ่งหนีแล้วครับ <laughs> วิ่งหนี แต่ น้องครับพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับแป๊บหนึ่งครับ สัมภาษณ์เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาครับ โอเคได้ใช่ไหมครับ โอเควันวาเลนไทน์ได้ไปเที่ยวที่ไหนไหมครับ
ไม่ได้ไปค่ะ ทำไมเหรอคะ
2,000 years later. And a half hours later.
โอเคเจอเหยื่อของเราแล้วครับ น้องครับพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ พี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ โอเคครับน้อง วันวาเลนไทน์น้องได้ไปเที่ยวที่ไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีแฟน <laughs> แค่นี้นะคะ ไม่ใช่ทำไหม
ไม่ได้ไปนะ
จบยังอ่ะ
วันวาเลนไทน์ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะอยากอยู่บ้าน เพราะว่า ไม่รู้จะไปไหนจริงๆ <laughs> เนี่ย ไม่เอาเลย ต่อ
โอเคครับ ไปดูเหยื่อรายต่อไปกันเลยครับตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปอยู่ครับ ก็รอจังหวะที่พี่เขาถ่ายเสร็จนะครับ เราพี่เขาไปแล้ว เรา ปล่อยพี่เขาไปดีกว่า เราก็พลาดนะครับ ก็ไม่มีเหยื่อเลยนะครับ ผมก็นั่งรอเหยื่อมาได้สักพักแล้ว ผมว่าเราน่าจะเจอเหยื่อนะครับ โอเคเราไปสัมภาษณ์กันเลยครับ พี่ครับพี่ครับ ผมขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ โอเคครับผมขอสัมภาษณ์ได้ใช่ไหมครับ
ไปเลยครับสัมภาษณ์ยัง
แป๊บเดียวครับ โอเค
One hour later.
ครับผม
ไม่ได้ไปค่ะ เอาแล้วอะไรต่อ
ครับ สวยมากครับ ตรงที่พี่ไปอ่ะจะมีภูเขาทะเล ครับ โอเคครับเหยื่อของเราก็จอดรถเรียบร้อยครับ โอเค ผมก็จะเดินเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ น้องครับน้องครับพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ แป๊บเดียวครับ พี่ก็ได้ไม่เรียกน้องแล้วครับ
ค่ะ
โอเคครับ วันเดินทางที่ผ่านมาพี่ได้ไปเที่ยวที่ไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ครับ ไม่ได้ไปบ้างสักนิดเลยเหรอครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่แต่บ้าน
ครับ ครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไป ที่อื่นกันนะครับตรงนี้น่าจะ เงียบนะครับโอเค ครับตอนนี้เราก็ย้ายที่เรียบร้อยนะครับโอเค ไปต่อเลยครับ ตามมาครับเฮ้ยเหมือนเราจะเห็นเหยื่อแล้วนะครับ นู่น ไป เฮ้ยผมเกือบโดนรถชนเมื่อกี้ โอเค ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ วันเลนไทน์ได้ไปที่เหนียวไหมวันเลนไทน์ได้ไปเที่ยวที่ไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ เอาแล้วเขาต้องกับว่าได้ไปแล้วเขาต้องว่าจังใด คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
6 hours later.
2 hours later.
ถ้าทะเลมีปลาเนี่ยจะสวยมากเลยครับ ไปเที่ยวทะเลมาใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
พี่ครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ แล้วแต่คนชอบครับ
โอเคครับ อร่อยผมกินครับก๋วยเตี๋ยวปะ
Tomorrow.
โอเคครับ เราไปหาเหยื่อ คนต่อไปของเรากันครับ โอเค เราก็เจอเหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เหยื่อของเราดุนะครับตัวนี้ โอเค ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ วันเลนไทน์ได้ไปเที่ยวที่ไหนมาไหมครับ